นะครับก็ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวก็มีคนเขาขอมานะครับก็ลืมชื่อช่องเขาไปแล้วนะครับ กี้ก็เพิ่งคุยกันเลยนะครับ ก็ เขาบอกให้ผมสอนโหลดเกมนารูโตะใช่ไหมครับ นารูโตะAccent 3 นะครับ ก็มันเป็นเกมของ PSP นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าคุณมี Happy Click แล้วหรือคุณยังไม่มีนะครับเนี่ยนะครับ Happy Click ก็คือ เนี่ยไอ้รูปไก่นะครับที่มันมีเกมกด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 อยู่เนี่ยครับ เนี่ยครับ สีน้ำเงินนะครับก็ นะครับก็แฟนผมครับก็ขอโทษด้วยครับแฟนผมนะครับ นะฮะ ถ้าคุณยังไม่มีก็เข้าไปที่ Google ครับ รอแป๊บนึงนะครับ พิมพ์ไปว่า กำลังแหลกเลย ถ้าเสียงผมมันอาจจะไปก่อนคลิปก็ขออภัยด้วยนะครับ พิมพ์ไปว่า Happy Click นี่ไงครับ Happy Click นะครับ เนี่ยครับแล้วก็คุณก็กดเข้าไป Happy Click แต่เดี๋ยวรอสักแป๊บเน็ตมันช้า และอย่างยิ่งอัดวิดีโอมันก็ยิ่งช้าด้วยนะครับ และซึ่งหน้าจอดำกูก็เกลียดมากเลยนะครับ นี่นะครับ คุณจะเห็น Happy Click ตัวเต็มๆนะครับไม่ใช่เกม Emulator นะครับ Emulator นะครับไม่ใช่นะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ก็ต้องลองเข้าไปดูนะครับ ก็เดี๋ยวลองเข้าอันที่หนึ่งดูก่อนเนาะ ก็รอโหลดกันสักแป๊บนึงนะครับ มันก็ไม่แป๊บหรอกครับ มันก็แบบ เหมือนแบบยิ่งใช้ตัว Go Screen แม่งก็แบบ ยิ่งแดกเน็ตเลยครับ มาแล้วครับ แล้วผมก็ลืมบอกไปนะครับว่าผมชื่อเอ็กครับผมใช่หรือเปล่าวะ ไม่ใช่อ๋อให้กดเข้าไปอันแรกนะครับถ้าโทรศัพท์ของคุณเป็นของ iOS นะครับ iOS นะครับก็ กดของ iOS นะครับถ้าโทรศัพท์ของคุณเป็นของ Android ก็ให้กด Android นะครับกดเข้าไปมันก็จะเริ่มดาวน์โหลดเลยนะครับ ถ้าดาวน์โหลดสอนโหลดกัน กดออกก่อนช้ามาก ช้ามากกดรัวแล้วเนี่ยกดรัวมากแล้วเนี่ยแม่งยังไม่ออกเลย และอีกอย่างยิ่งใช้ Go Screen อ่ะมันก็แบบ ยิ่ง นะครับพอเสร็จแล้วคุณถ้าคุณโหลดเสร็จแล้วคุณติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ คุณก็กดเข้าไปที่ Happy Click เลยนะครับแอปพลิเคชันนี้ครับผม ก็รอกันหน่อยนะครับเพราะว่าเครื่องผมแรมมันช้าครับอย่างเพิ่งอัดวิดีโอด้วยมันถ้าอัดวิดีโอด้วยมันก็ยิ่งดูดเน็ตแล้วมันก็พาช้าใหญ่เลยนะครับ แล้วตอนนี้ซึ่งมันก็โอเคครับมาครับ ถ้าโหลดเสร็จแล้วถ้าคุณเปิดเข้ามามันจะเป็นหน้าตา อันนี้ของเวอร์ชัน 1.60 นะครับเนี่ยครับ 1.16.0 นะครับ ถ้าคุณเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งก็เข้าไปที่ อันนี้มันจะเป็นหน้าแรกนะครับก็เข้าไปที่ CATE Go เอ้ยเดี๋ยว CATEGORY นะครับ ก็เข้าไป ถ้าของคุณเป็นอีกแบบหนึ่งก็ กดมันจะอ่านอังกฤษเอานะครับที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ และนี่นะครับมันจะมีของ มีหลายเกมครับ PS1 ก็มีนะครับของ Android ก็มีนะครับ ก็ เมื่อกี้ผมบอกไปนะครับว่ามันเป็นเกมของ PSP นะครับคุณก็กดเข้าไปเลย PSP ครับผม แต่ผมจะบอกว่าคือถ้าเราใช้ Happy Click เวลาเราแตกไฟนะครับ คุณก็ เนี่ยนะครับมันจะมีเกม Metal Gear ด้วยนะครับ นี่ครับนารูโตะชิปปูเด้นนี่นะครับสีเหลืองนะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ นะครับนี่ครับ นารูโตะชิปปูเด้น นารูโตเมทนินจา แค่503 MB เองครับ มันจะแตกไฟให้คุณอัตโนมัติและมันจะไม่กินเมมของคุณด้วยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับบ๊ายบาย